แต่ว่าศักดิ์ศรีดีกรีของสถานฟ้าทำให้เห็นบ่อยๆแล้วครับ จังหวะพลิกเกม จังหวะพลิกล็อกปาฏิหาริย์ครับ วันนี้มาดูครับสองนาทีครึ่งตรงนี้สถานฟ้าทำได้หรือไม่ได้ครับโอ้โหแต่ว่าแข้งซ้ายชาละวันครับมาเตะได้แน่นเตะได้แรงครับแต่ว่าสถานฟ้ายังไม่หยุดครับจิ้มหมัดเข้าไปดูครับ จะทันไม่ทันจะได้ไม่ได้เชื่อเหลือเกินครับว่าแฟนมวยที่รับชมอยู่ทางช่อง ทู โฟร์ ยู หมายเลขยี่สิบสี่เนี่ยกำลังเอาใจเชียร์สถานฟ้าไม่น้อยแล้วครับดูครับ
อ่ะ เอฟ ซี เยอะอยู่แล้วนะครับพี่แจ็คครับโอ้โหแต่ว่าวันนี้นี่ชาละวันแข็งแรงจริงๆนะครับ อ่าไม่ใช่ไม่โดนนะครับโดนครับแต่ว่ายืนอยู่ได้ครับตอนนี้ตั้งการ์ดสูงยกการ์ดสูงแล้วครับเกร็งหน้าท้องแล้วครับเพราะรู้ดีครับว่ามาแน่ครับต่อยหมัดต่อยลำตัว
โอกาสจะมีหรือเปล่าช่องจะมาให้เห็นหรือไม่ดูครับแม่ฮิรันม้วนแผ่นดิน ไม่ว่าจะจบแบบไหนครับแฟนมวยพร้อมชื่นชมเขาแหละครับทางด้านของสถานฟ้าครับถือว่าทำได้ดีครับขณะที่ชาละวันวันนี้เขาพิสูจน์แล้วครับมาถึงตรงนี้แม้ว่าเวลาจะมีเขาพิสูจน์แล้ว